คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่มองถนนแล้วมันไม่สบายตา เหมือนกับเห็นถนนไทยยังไงไม่รู้นะครับผมคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนจากถนนแบบไทยๆนะครับผมให้กลายเป็นถนนแบบยุโรปแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหไปรับชมกันเลยครับครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลง mod อีกแล้วนะครับแต่วันนี้จะเป็น mod ถนนนะครับผมก็เป็น mod ถนนยุโรปนะครับไม่ใช่ถนนแบบไทยๆนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อเฮ้ยไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ต้องไปโหลดตัวนี้มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับเป็น mod ถนนแบบยุโรปนะครับผมก็โหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมก็แตกไฟล์เหมือนเดิมเลยนะครับแตกไฟล์เลยนะครับตึ๊บทำการแตกไฟล์แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่านะครับเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ตัวนี้มานะครับผมก็ทำการกดคัดลอกไปเลยนะครับคัดลอกคัดลอกอันนี้คัดลอกแล้วก็มาที่ตัว Fivem นะครับก็คลิกขวานะครับผมแล้วก็คุณสมบัติแล้วก็เปิดไปยังตำแหน่งที่ตั้งไฟล์นะครับกดเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ตรงไอ้หอยสีเขียวนะครับผมกดเข้ามาเลยครับปึ๊บแล้วก็มองหาคำว่า mod นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับอ่าแล้วก็วางลงตรงนี้เลยนะครับผมนี่วางไปเลยตื้อวางไปแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งอ่าเสร็จนะครับแค่นี้ครับผมก็วิธีลงก็ง่ายๆนะครับถ้าสมมุติใครจะลบก็สามารถลบไปได้เลยนะครับแต่ mod ตัวนี้นะครับไม่ค่อยกินสเปคนะครับผมก็ทำให้ถนนแบบดูดีนะครับผมก็โหมองสบายตามากเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่านะครับผมตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็โอ้โหนี่นะครับผมเปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผมก็นี่นะครับผมก็เป็น mod ถนนยุโรปนะครับผมก็ไม่ใช่ถนนไทยแบบเมื่อกี้แล้วนะครับผม <laughs> ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็นี่นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ